สวัสดี ผม เป็นพ่อค้าใหม่ในออนไลน์นะเพิ่งจะก้าวเข้ามาวงการออนไลน์ใหม่วันนี้ละ ที่ผมตั้งใจละว่าผมจะเริ่มก้าวเข้ามาวงการออนไลน์ใหม่ ผมมีความรู้ละผมเริ่มมีความเข้าใจแล้วว่าออนไลน์คืออะไรนะ ตามความเข้าใจของผมคือว่าการทำออนไลน์เนี่ยการขายตลาดออนไลน์เนี่ย ก็คือ บนมือถือเราเนี่ยสื่อสมมติผมยกตัวอย่างเป็นสื่อ TikTok บน TikTok คือตลาด นะ ในตลาดนั้นเนี่ย มีทั้งแม่ค้าใหม่แม่ค้าเก่า นะแล้วก็แม่ค้าประจำ เขาเข้ามา ขายจับจองพื้นที่ในการขายของเขา เรา เป็นเด็กใหม่ใช่ไหมเราจะเข้ามาวงการเนี่ย เราก็ต้องไปที่ที่เราจับจองเนี่ย ใหม่ๆอาจจะเป็นที่ที่อยู่ซอยเล็กๆซอยแคบๆคนเห็นน้อยใช่ไหม เพราะว่าเราเข้ามาวงการใหม่ ในเมื่อคนเห็นน้อยแล้วอะ เราก็ต้องพยายาม ตะโกน ออกไปนอกซอย หรือไม่ก็เอานำสินค้าเดินโชว์ ให้เขาเห็นว่า สินค้าเรามันมีอยู่นะ ใช่ไหมการทำตลาดออนไลน์เนี่ยทำยังไงให้เขาเห็นเราเยอะๆทำยังไงสร้างตัวตนยังไงให้เขาเห็นเราเห็นเราเห็นเรา ใหม่ๆลูกค้าเข้ามาซื้อของบนออนไลน์เนี่ยเขาอาจจะไปซื้อลูกค้าประจำเขารู้แล้วว่า เขาอยากได้สิ่งนี้เขาต้องเข้ามาซื้อกับแม่ค้าคนนี้เขาได้สิ่งนี้มาซื้อกับแม่ค้าคนนี้ทั้งๆที่แม่ค้าประจำอ่ะสินค้าเหมือนเราแต่อาจจะขายแพงกว่าเราใช่ไหม แต่เขาไม่รู้ว่าเรามีตัวตนอยู่ตรงนี้เขาไม่รู้ว่าเรามีร้านค้าอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเราต้องทำสร้างตัวตนเราสร้างการโฆษณาสร้างการทำไงก็ได้ติดป้ายมันใหญ่ๆหรือไม่ก็ทำตัวเองให้มันมีเสียงดัง ให้มันทำไงให้คนเห็นน่ะใช่ไหม คือเพราะว่าคนในตลาดออนไลน์เนี่ยมันมีเยอะแยะมันไม่ใช่มีแค่100 200มันมีเป็นแสนใช่ไหมครับแต่เขาเดินตลาดตลาดมันกว้างตลาดมันใหญ่เขายังไม่เจอสินค้าเรา แต่สักวันหนึ่งถ้าเขาเจอสินค้าเราแล้วสินค้าเราใช้ดีเขาก็จะไปบอกต่อบอกต่อบอกต่อแล้วเขาจะกลับมาซื้อเราซื้อเราซื้อเราเห็นไหม ใหม่ๆใครเป็นพ่อค้าออนไลน์ใหม่ๆนะหรือแม่ค้าออนไลน์ใหม่ๆนะอย่าเพิ่งไปหวั่นไหวนะครับว่า ขายสินค้าไม่ได้ขายอันนี้ไม่ได้ขายอันนั้นไม่ได้นะ เพราะว่าคุณต้องเข้าใจหลักของคำว่าการทำตลาดออนไลน์นะคุณต้องเข้ามาโชว์สินค้าคุณก่อนใหม่ๆคนเห็นคุณน้อยคุณก็อย่าไปย่อท้อสักวันหนึ่งถ้าคุณทำแล้วคนติดคุณแล้วคุณกลับมาซื้อคุณอีกตลาดคุณเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใช่ไหมแล้วคุณก็ค่อยขยายกิจการคุณขึ้นกิจการคุณขึ้นใช่ไหมอันนี้คือ ความเข้าใจของผมว่าการทำตลาดออนไลน์มันเป็นอย่างนี้ผมรู้ละวันนี้ผมจะเริ่มเข้าวงการขายของในตลาดออนไลน์อย่างเต็มตัวเพราะผมมีความมั่นใจว่าผมจะสร้างร้านผมให้ยิ่งใหญ่ตามครูบาอาจารย์ให้ได้